ได้ค่ะ
อย่างหลักการการออกแบบห้องน้ำเนี่ยมันก็มีอยู่ว่า พื้นที่ของเราอะ
ค่ะ
อืม
นะครับพื้นที่เราเป็นขนาดไหนไซส์ประมาณไหนและรูปแบบและสไตล์ที่
ค่ะ อืม
อยากในความฝันเราอยากได้ห้องน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางคนแบบว่าบางที พี่เคยไปออกแบบนะห้องไหนก็ได้แต่ข้อห้องน้ำนะขอให้สวยที่สุดเพราะบางทีเขาใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนาน
อืม โอ้
อันนี้เรื่องจริงบางทีอ่ะมี
ยังไง อะ
accessory มีโทรทัศน์มีอะไรอะไรอยู่ในนั้นเลยนะ
จริงเหรอ
หรอ
บางคนพี่ก็ไม่เข้าใจแต่เคยพยายามจะถามเขานะว่า ทำไมเขาบอกเขารู้สึกว่ามีสมาธิ เขาสงบ
หรอ
ตกลงก็ดี
สมาธิจดจ่อที่ไหนคะในห้องน้ำ
ในห้องน้ำเขาก็รู้สึกว่ามีความเป็น
หรือว่ามีโต๊ะทำงานด้วยอะไรเงี้ยเหรอพี่เต้
ส่วนตัวหรือว่าในห้องน้ำมีความเงียบหรือเปล่า
อ๋อ
เออ
มันมีด้วยมันมีช่องแสงด้วยเรื่องของหน้าต่างที่น้อยด้วยหรือ
ค่ะ
อืม
เปล่า
อืม
ค่ะ
นะเดี๋ยวเราลองดู
ฟัน
รูปแบบห้องน้ำต่างๆแล้วกัน
ค่ะโอเคได้เลยค่ะ
นะครับ ขอรูปหน่อยจ้า
อ๋อวันนี้พี่เต้เตรียมมาเหรอคะ
โอ้โห
นะครับรูปแบบสไตล์ต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของการอันนี้เป็นห้องน้ำที่ดูแลกว้างเนี่ย
กว้างนะ ค่ะ ใช่
คืออันนี้จะ ใกล้ชิดธรรมชาตินิดนึงเห็นไหม
ค่ะ
อืม
ในการใช้ ส่วนมากนะในส่วนที่เป็นผนังเนี่ยใช้แล้วเขาเรียกว่าสันหิน สัน
อือฮึ
สันหิน
หินเนี่ยก็มีหลายประเภทสันหินเนี่ยมีทั้งหินเทียมและหินแท้ไม่ใช่สัน
ค่ะ
มันหญิงเทียมและหญิงแท้ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้ เมื่อกี้เห็นพูดว่าสันแล้วยังงงๆนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ก็เป็นพื้นที่แบบออกจะดู กลมกลืนมากกว่าจะไม่ธรรมชาติจ๋าคือมีส่วนของความทันสมัย
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
คือแล้วก็คือเห็นไหมไอ้ material ที่เป็นหินที่เป็นชั้นหินเนี่ย
ค่ะ
อืม
คือมันไม่ได้เป็น free form มีการตัดมาเรียบร้อยละดูนิ่งๆดู
อื ม
modern ขึ้นนะครับ
ค่ะ
คืออย่าแบบว่าอย่าดิบมากนะ
ไม่ดิบก็จะดิบนิดๆแอบ
อืม ค่ะ
นี่เป็นฟาเนียฟาเนียไม่เอานะไ
ดิบแอบดิบ
ทำไมคะ
อ้สีดำๆที่เป็น
อ๋อมีทำไมใช่ไหมคะให้พี่เต้เจาะ
เออมีทำไมฟาเนียเปิดโลง
ช่องเลยค่ะ
ทิ้ง <laughs> เจาะ
นะคะ
แล้ว
ทิ้งเลย
เจาะทิ้งเลย
อ่า ข้างหน้าจะติดกระจกที่แบบว่าไว้ขยายด้วยเผื่อแบบใครอยู่ไกลมองไม่เห็น
ใช่ไหม ขยายไซส์นิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าเราอาจจะไม่มีตังค์พอที่จะเพิ่ม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ ไม่
อ่ะอันนี้
นี่ก็
โอ้ย
อันนี้อีกสไตล์หนึ่งเหรอคะพี่เต้
เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นสไตล์หนึ่ง
อันดูแคบลง
อันนี้ก็เป็นไซส์เล็กนิดหนึ่งนะครับเป็นรูป
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ก็ modern เหมือนกันนะแต่
อืม
อืม
ในเรื่องของการใช้เห็นไหมมันมีการเรื่องของใช้ lighting ของแสงในการเรื่องของ
ค่ะ
background ในส่วนที่เป็นของชักโครกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ค่ะ
ในเรื่องของมีรูปภาพยาวๆมาใส่ให้มันดู
อืม
ห้องดูสว่างขึ้นแต่อย่างเงี้ยดูห้องเนี่ยมันจะดูแน่นด้วยพื้นเห็นปะ
ค่ะ
ค่ะมันสีเข้ม
ถ้าพื้นเป็นสีขาวเนี่ยก็จะอีก feel หนึ่งเลย
ใช่
จะเป็น feel ไหนคะจะออก
คือดูกว้างขึ้น
ก็มันจะออกจะ กูกว้างขึ้นแต่นี่อาจจะดูหนักๆอาจจะแบบว่า
แต่ว่ามีเก๋เก๋กว่าไหม
ดู เท่ๆมี
ค่ะ
ดูเท่
สีดำมาเท่ๆหน่อย
ดูวัยรุ่นดีนะเมื่อกี้อัน
ๆดำแดงก็สวยดีนะ
วัยรุ่นเลย
ใช่ไหม
ดำแดง
ดำแดง
ค่ะ
ดำแดงขาว
อ่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ <laughs> ดู support กันเอง
อ่ะ
ค่ะ
น
เราสนิทกั
อ่ะ
ะ
น
อุ้ยนี่ท่านหลุยส์หรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้โหอันนี้ก็
เหมือนห้องน้ำโรงแรมเลยพี่เต้เนี่ย
เป็นโรงแรมที่ไหนดี
ค่ะที่บ้านพี่เต้
ถ้าอย่างนี้ ฮะดูน่าจะดู
ดูเป็นโรงแรมสมัยเก่าๆหน่อยสมัยเก่าแก่
ออกแอนทิกนิดนึง
ว้าย
ค่ะ
พี่เต้บอก
ย้อนยุคอะ
ฉันเพิ่งออกแบบมา
ไม่แบบฝรั่งย้อนยุคไง
ไม่ใช่ เป็นย้อนยุคจริงๆนะดูเห็นป่ะอย่างไอตัวอ่างล้างหน้าเห็นไหมมันก็
ค่ะ
เออ
เป็น
ค่ะ
มันก็อยู่บน top แต่มันตอนนี้สังเกตดูอ่ะอ่างล้างหน้าเนี่ยจะมีแบบ under ไอแบบเป็น
อันที่ติดแบบโบ
under counter
ค่ะ
ค่ะอันนี้เขาจะ
ไอตัวที่มันเป็นเจาะเข้ามาและตอนนี้ก็มีมาฮิตยุคใหม่ๆมาฮิตแบบว่าตั้งขึ้น
เออ
ตั้งขึ้นมา
มาแล้ว ก็จะดูเท่
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ส่วนก๊อกเห็นไหมใช่ใช่ส่วนก๊อกก็จะโผล่มาจากผนังเลย
อันนี้คือ ค่ะ อ๋อ
นะ
อืม แล้วก็มีแบบนี่ด้วยบางคนแบบเห็นเป็น
นะครับ
ค่ะ
เหมือนว่าคล้ายๆโถแก้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> ไอ้นี่ก็ออกดูเป็นแบบ antique แล้วก็ดูคลาสสิกคลาสสิกนิดนึง
อืม
แต่สีมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นยุคเก่าเนอะ
อืม
ใช่ไหมด้วยตัวสีนะคะ
อ่ะบางคนอาจจะชอบสีนี้ไง
ใช่
ใช่
นะ
มันดูอาจจะเหมาะกับการตกแต่งในสไตล์ในบ้านเขาด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้
อันนี้ก็เก๋ๆขึ้น
ไอ้ดูเล็กๆเล็กไหมคะตัวจริงเล็กไหมอันนี้
อันนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้เล็กมากแต่ดูลักษณะ
ค่ะ มุมนี้ใช่ไหม
ของการใช้สุขภัณฑ์
อ
ค่ะ
เห็นไหมอันืนี้ก็จะอันนี้แหละคือเก่าเลยล่ะคือยุโรป
ม
เออ
เก่าๆ
ค่ะ
เท่ๆนะครับ
โคโรเนียลไปเลย
แล้วก็ใช้ผนังด้านหนึ่งอ่ะในส่วนของด้านบนอ่ะ
เออ
ค่ะ
ที่ไม่ได้เห็นไหมด้านล่างเนี่ยจะเรื่องของแบบว่าต้องเป็นเรื่องของกระเบื้องอ่ะเพื่อเรื่องของความชื้นเรื่องของอะไร
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถัดในเรื่องของความชื้นไปแล้วเนี่ยเราสามารถจะเป็นผนังทาสีได้เลือก
อ๋อ
อ๋อ
material หลายๆอย่างได้
ติดวอลได้
สำหรับคนชอบสีสันก็คือเราก็สามารถที่จะมีสีได้อยู่
ติดวอลได้ ใช่ แต่เลยระดับควรจะเลยระดับเห็นไหมไอเนี่ยเราดูง่ายๆเลยจากระดับของอ่างล้างหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เราก็เลยระดับอ่างล้างหน้ามานิดนึงตรงนี้แหละก็สามารถที่จะเราจะทำ
ค่ะ
อืม
สีสันได้
อืม
แต่หนูล้างหน้าเนี่ยกระจายไปหมดเลยเนี่ย
เนี่ย
<laughs>
ตอนนี้เปลี่ยนพฤติกรรม
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ หรือว่า <laughs> หรือมีวิธีอื่นมีวิธีอื่นไหมคะกระเบื้องสีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อย่างนั้น อย่าคือเรียบร้อยนิดนึงไงก็
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆอย่าไป
ให้เหมาะกับนางเอกนิดนึงตำแหน่ง
แหมนั่ง
เปล่าเห็นในโฆษณาไงเวลาเขาล้างหน้าเขาจะแบบ
นางเอก
ต้องลุยหน่อย
น้ำไม่โดนหน้าเลยล้างกันยังไงเนี่ยฟึ
ออกไปอยู่ข้างๆหมด
ฟึ
ใช่ไหม นะ
ดีดูดีครับ
ค่ะ
นะ
โอเค
ดูเหมาะกับพี่แอนดีนะ
ดูเป็นการประหยัดน้ำดี
อ่ะ ค่ะ
ล้างมาไม่ต้องเช็ดหน้าไงหน้าไม่เปียก
อ่ะ ล้างเผื่อคนอื่นด้วยนะคะอ่ะอันนี้
เรื่องนี้สีสันกิ๊บเก๋
อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมไออย่างพื้นที่อย่างเงี้ยเมื่อกี้มันมี
ค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องของแบ่งฟังก์ชันของพื้นที่
ค่ะ
ห้องน้ำที่จะแบ่งฟังก์ชันอย่างเงี้ยมันก็มี
ค่ะ
สำคัญเลยมันจะมีส่วนแห้งและส่วนเปียกเห็นป่ะแต่ถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยเห็นไหมชักโครกไอ้ที่วางผ้าเนี่ยมันอยู่ที่ส่วนแห้งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบคือสามารถ
เป็นกระเบื้อง
ต้อง
ทาสีได้
อ่าได้หมด
และไอ้กระเบื้องไอ้ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยคือไม่จำเป็นที่จะต้องมี texture อะไรมากมายเพื่อกัน
อื
อือฮะ
เพื่อเพิ่มแรงเสียดทานอะไรไม่ต้องเพิ่มละให้มันลื่นๆอย่างนั้นนะใช่ไหม
ค่ะ ได้
อ๋อก็มันแห้งอยู่แล้วไงมันไม่ต้องเพิ่มแรง
ใช่ใช่
อืม
เสียดทานอะไร
ค่ะ
ใช่
แต่เมื่อกี้สีเมื่อกี้สวยจังเลยอะไอ้ผนัง
คือเข้าไป
เท่
<laughs> แอบ
แล้วรู้สึก
ดูเท่
ติดใจอยู่อะเออ
สดชื่นไงห้องน้ำเนาะ
สวยสวย
นะครับ
อืม
ค่ะอ่ะมีอีกไหมคะพี่เต้หมด
เรียบร้อย
อ่
แล้ว
นะ
า
ทีนี้เมื่อกี้พี่เต้บอกว่าเรื่องของการแยกตำแหน่งของจัดวางสุขภัณฑ์มีโน่นมี
เออค่ะ จัดวางใช่ไหมค่ะ
อ่า
นี่มีนั่นแยกส่วนเปียกส่วนแห้งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เทคนิคง่ายๆการจัดวาง
มันเทคนิค
โอ้
สุขภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
เรื่องของการจัดวางสุขภัณฑ์เนี่ยคือที่พูดไปแล้วมันมีไซส์ทั้งไซส์เล็กและใหญ่นะแต่ไ
ค่ะ
ค่ะ
ซส์เล็กเนี่ยบางคนก็ถามว่ามันสามารถแบ่งพื้นที่ได้ไหม อันนี้แบบง่ายๆก็คือการแบ่ง <laughs> มันไม่ใช่การแบ่งพื้นที่หรอกเป็นการ protect ในเรื่องของน้ำมากกว่า
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แต่รุ่นอันนี้คือรุ่นเก่าๆเขาจะใช้ผ้าม่าน ใช่ป่ะพอเป็น
ค่ะค่ะ
แต่อันนี้คือรุ่นเก่าจัดเลยนะแต่ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยอ่างอาบน้ำแทบจะไม่เหลือแล้วคือ
ค่ะ
อืม
เขาจะทุบอ่างอาบน้ำออกไปแล้วก็ทำเป็นที่นั่งอาบแทนเพราะผู้หญิงรุ่นใหม่หรือ
อ่า
ยังไงคะนั่งอ่ะพี่เต้นึกภาพไม่ออก
ว่า นั่งก็คือจะทำแท่นเลย
มันจะมี
นะครับแล้วก็ผู้หญิงก็ไปนั่งแล้วก็
อ่า
นางแล้วก็
ฝักบัวแทนที่จะยืนเวลาถูขาถูแข้งอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ๋อมีที่นั่งให้นิดนึงนะ
ใช่มีพื้นที่เล็กๆ
มีแท่น
โอ้คงไม่
ใช่
ออกมา
ชินแล้วล่ะค่ะในยุคไหนก็ไม่รู้แล้ว
อ่าฮะ ถ้
คงจะชินยืนนี่แหละ
ถ้ามีประเภท น้ำก็อยากพื้นที่ก็เล็กอ่างก็อยากมีไปอาบน้ำในอ่างลื่น
เออ
หัวโขกก็เยอะครับเยอะ
เออค่ะ
ลำบากมาก
เคสนี้ก็
น่ากลัวจริงๆ
อ่าฮะ
หลายโรงแรมเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ใช่
ทำไมคะ
แต่รุ่นใหม่ๆแทบไม่มีแล้วนะครับรุ่นใหม่ๆเขาจะ
ก็ อืมคือแบบ ต้องก้าวข้ามอ่างอาบน้ำเพื่อไปอาบข้างในก็
เออใช่
อืม
เพื่ออะไรคะ
เออ
ก็ดูลื่นดี
ดูลำบากลำบากจริงๆนะเคยลื่นแล้วเหมือนกันนะคะช่างมันเถอะอ่ะข้าม
เออ ใช่
แล้วเป็น
ไปนะ <laughs> อ่ะอัน
อ่ะ
อืม
นี้มุมสูงมาเลยทีเดียวเชียว
มุมสูงอันนี้ก็
อ๋อนี่คือ
เออเป็นไม้อะสวยจังพี่เต้
แบ่งส่วน
ก็แบ่งส่วนอันนี้ก็เป็นพื้นที่ขนาดเล็กเห็นไหมเรื่องของไอ้ถ้าสมมติว่าเป็นที่อ่างที่เป็นอาบน้ำเนี่ยมันก็จะมีรุ่นใหม่ก็มีกระจกที่เป็น
ค่ะ
freeform เหมือนกัน
ค่ะ
แทนที่จะอยู่เป็นตรงๆอันนี้ก็เท่อันนี้ใหม่กว่า
อืม ค่ะ
เมื่อกี้เยอะ
อ่า
ค่ะ
<laughs> นะแต่พื้น
อันนี้คือปิด
ก็จะเป็นไม้อยู่ใช่มันลักษณะก็คือืเห็นไหมส่วนที่อาบน้ำอ่ะเขาจะมี
อ ม
ก็
บังอยู่แค่ส่วนอาบน้ำ
อ่าฮะ ตรงนั้นคือเราพับเก็บได้ไหม
ใช่อ๋ออันนี้พับเก็บ
เอา
ไม่
ไม่น่า
ไม่ได้
ได้
จะได้เพราะว่ามันเลยสเปซที่น้ำจะกระเด็นเลย
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาบอย่างมีระเบียบ
เออเออ นะคะพี่แอนควรฟังไว้นะพี่แอน
ค่ะ อันนี้เนี่ยมันเป็นกระเบื้องลายไม้หรือว่าเป็นไม้เลยล่ะคะ
ค่ะ
อันนี้ดูแล้วน่าจะเป็นไม้อะฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวโชว์มากกว่า
อ๋อ เนาะ
อือฮึ
ตัวโชว์เพื่อขายสุขภัณฑ์เพื่อชีวิตจริงใช้ไม่น่าจะ
เนาะ
ไม่ได้เนอะ
ใช้ได้
ก็ได้นะถ้าแบบว่า
นะครับ ต้องมีระเบียบ
รวยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องน้ำไม่โดนใช่ไหมแบบนี้
ใช่ใช่เพราะว่าไม้กับน้ำก็อย่างที่พูด
ค่ะ
ก็ต้องมี
ถึงมัน
เขารัก
น่าจะ
ที่เช็ดเท้า
กัน
รักกันใช่ต้องน่าจะมีพรมเล็กๆ
อ่ะเนาะ เออ
ทำไม่ได้
เก๋
ไว้เช็ดเท้า
หรอก
อย่าเลยนะอย่าเสี่ยง
ไม่ได้หรอก